วันนี้ผมมาที่ สถานีตำรวจ สน.ดุสิตนะครับ เพื่อมาพบพนักงานสอบสวน เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ คุณภูมิธรรมเวชยชัย ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ในประเด็นที่เมื่อเช้าเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อคืนนี้ ท่านได้ มีการทูลเกล้า พระราชกฤษฎีกาไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ยุบสภา ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ก็เป็นประเด็นข่าวอยู่มา พักหนึ่งนะครับว่าจะมีการทูลเกล้าเพื่อยุบสภา เรื่องตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนได้ติดตาม ก็จะพบว่า ความเห็นส่วนใหญ่ เห็นว่า หน้าที่หรืออำนาจของผู้ปฏิบัติหน้าที่หรือรักษาการนายกรัฐมนตรี ในห้วงเวลานี้ ที่สถานะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัย เป็นอยู่เนี่ยไม่มีอำนาจในการที่จะ ออกพระราชกฤษฎีกาไปให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะทรง ให้ยุบสภา เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ก็ได้ยืนยันความเห็น นะครับว่า นายกรักษาการหรือนายกผู้ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่สามารถที่จะยุบสภาได้ ซึ่งตรงนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ต้องเชื่อความเห็นของ คณะกรรมการกฤษฎีกา แต่วันตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งเมื่อเช้าก็ความก็ปรากฏว่า คุณภูมิธรรมยืนยันว่าได้มีการเสนอไปเพื่อที่จะให้ ยุบสภา ดังนั้นการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำความผิดในฐานะที่เป็น เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย ก็คือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผมเห็นว่ากรณีนี้มันจะสร้าง ความเสียหายต่อ ประเทศชาติ ในการกระทำไปโดยไม่มีอำนาจของ คุณภูมิธรรม และ เป็นการกระทำที่อาจจะถึงขนาด ระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาท เพราะสิ่ง ที่กระทำไปเนี่ยต้องพึงกระทำด้วยความระมัดระวัง แต่ท่านเองเนี่ยถูกท้วงติงถูกทักท้วงจากนักวิชาการซึ่งปรากฏโดยทั่วไป ว่าท่านไม่มีอำนาจแต่ท่านก็ทำไปเพราะฉะนั้นผมในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมเห็นว่าการกระทำของคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นการกระทำความผิดอาญา ผมจึงมาที่นี่ เพื่อจะร้องทุกข์กล่าวโทษ คุณภูมิธรรมเวชยชัยว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอันนี้แสดงถึงความตั้งใจ เจตนา ที่จะเป็นการกระทำ ที่ล่วงละเมิดต่อกฎหมาย ผมยืนยันนะครับว่านอกจากล่วงละเมิดต่อกฎหมายแล้ว อาจจะถือได้ว่า ท่าน ล่วง ต่อ การกระทำที่มีผลกระทบต่อ พระมหากษัตริย์ นะครับอาจจะเป็นการระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาทและบุคคลเช่นคุณภูมิธรรมเวชยชัย ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีพึงสำนึกและก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ยิ่งกว่าบุคคลทั่วๆไปหลายเท่าแต่ท่านก็ไม่สนใจใยดีท่านไม่ฟังความท้วงติงอะไรทั้งหลายคุณ ภูมิธรรมยุติเถอะครับ ไปเริ่มต้นใหม่นะครับในทางการเมืองเนี่ยท่านอ้างในคำให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเนี่ย ท่านให้สัมภาษณ์ในลักษณะว่า เมื่อเอ่อ ได้ข้อสรุปว่าพรรคประชาชนให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย ท่านก็ถือว่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศ หรือหรือสภาผู้แทนราษฎรสามารถที่ดำเนินการต่อไปได้เนี่ยจริงๆเป็นความคิดของท่านซึ่งผิดหลักเจตนารมณ์เรื่องของการยุบสภานะครับวันนี้ถ้า ท่านบอกว่าถ้าพรรคประชาชน สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ไม่เป็นไร แต่จริงๆวันนี้สภาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร การที่พรรคประชาชนท่านอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วท่านบอกว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาล วันนี้ยืนยันครับว่าสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ที่มีปัญหาก็คือคุณภูมิธรรมคนเดียวเพราะฉะนั้นผมจึงมาที่นี่ นะครับยืนยันอีกครั้งว่าผมจะดำเนินคดีถึงที่สุดกับคุณภูมิธรรมและ บุคคลอื่นที่ให้การสนับสนุน